อร่อยล้นสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเช้าวันอังคาร สำหรับ ด้วยความที่อยากจะไว้ผมยาว ต้องยุ่งยากกันสักหนึ่ง นะครับสำหรับเมนู ลดพุงในยามเช้าวันนี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้น กาแฟนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการดื่มกาแฟกัน มาแล้วครับสำหรับเมนูกาแฟ นะครับ เมื่อก่อนนะครับผมก็จะดื่มเป็นพวกทีมหวัดนะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็นานแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็น ดื่มที่เป็น กาแฟดำนั่นเองนะครับ ก็ประมาณสักสองช้อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาแฟ ดำนะครับ ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียม สักนิดหน่อย สักนิดหน่อย คน เพราะผมก็เป็นคนที่ชอบดื่มอเมริกาโน่อยู่แล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะชอบดื่มทีนวัน ไม่จะเป็นยี่ห้อต่างๆ ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ากาแฟดำเนี่ยมันช่วยในการลด พุงเราได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมยังอยู่ในภารกิจ mission ในเรื่องของการ ลดพุงอยู่ วันนี้ตื่นเช้านะ เป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว นอนดึกตีหนึ่งตีสองก็ต้องตื่นหกโมง ชนแก้ว จะหลอดไหมวะ ส่วนขนมปังที่ทานนะครับ ก็ หนีไม่พ้นนะครับโฮวิกส์นะครับ โฮวิสโฮวิสนะครับ ดีที่สุดนะครับ จริงๆเขาบอกว่า เมื่อก่อนก็ชอบทานปลาท่องโกะนะ ตอนนี้ก็เลิกละ นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันเยอะ ก็เปลี่ยนเป็นทานขนมปังดีกว่านะครับ กาแฟดำ ขนมปังโฮวิต เมนูสำหรับ everyone เมนูทุกสำหรับ morning นี้ ทุกเช้า มันได้เลย สำหรับคนที่ เป็นคอกาแฟนะครับ ถ้าอยากจะลดพุงนะไปด้วยกัน เชงเปลี่ยน ดื่มเป็นกาแฟดำดีกว่านะครับหลีกเลี่ยงกาแฟที่มีส่วนผสมของน้ำตาล ครีมเทียมหรือว่านมข้นนะครับ เพราะแต่ละคนเป้าหมายก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ สำหรับเช้านี้ อร่อยเลย ขอให้เป็นเช้าที่ดีที่สุด สำหรับคุณ ในทุกๆเช้า สวัสดีครับ Love you.